สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Write Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่หก part สองนั่นเองครับผมนะอย่างที่รู้กันตั้งแต่ part ที่แล้วว่าตอนที่หกนี้มีสอง part น่าจะเป็นการต่อสู้ของ Titan Cameraman แล้วก็ Titan Clockman เลยมันเลยมีสอง part ครับผมนะแต่ว่า part ที่แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะผมนะ Titan Clockman ขึ้นคล่อมข้างหลัง Titan Cameraman แล้วก็ตบ หลังหัวแล้วก็กระชากหัวมันออกมาแล้วก็เลยสงสัยว่าแล้วมันจะสู้ต่อยังไงอย่าบอกนะ Titan Cameraman จะสู้ทั้งที่หัวกุดไปแล้ว <laughs> ไม่น่าใช่ เออก็น่าสนใจว่าจะมีอะไรต่อผมนะหลังจากที่ Titan Clockman จัดการ Titan Cameraman โกงจริงครับผมนะตัวโคตรโหด <laughs> Titan Clockman มันเก่งไปรอบด้านนะจนไม่รู้ว่าจะหาใครมาสู้ แต่เรามาดูกันว่ารอบนี้จะมีอะไรโอเคไหม เนี่ยผมนะอืมทุบหลังอืมแล้วก็ดึงดึงกระชากออกมาอยู่ไหนอยู่ในโลมันนี่มันอืมดึงมาอืมโอ้โหดึงหัวขาดโคตรโหดเลยแค่ นี่ไงเออเห็นในตัวนี้ครับผมนะ เออแล้วก็มันมีวิ่งวิ่งเหมือนอุลตร้าแมนด้วย เอาเจ้าอ้าว เอ๊ะ ใช้พลังย้อนเวลาอย่างนี้เลยเหรอ เรียบร้อยเออ ไกลจะหมดอ้าวตู้มโดนเดอ้าว แค่ฮะเฮ้ย Scientist Magnet แล้วก็ Magnet Skibidi ยังไม่ตายครับผมนะ โอ้โหลุมจับโดนเนี่ยแหละอือหืออะไรเราก็ยังสู้ได้ยายาดูพลังอ่อนแล้วยังสู้ได้แต่ว่าอืมอ้าว Titan Cameraman ไม่จบครับผมนะช่วยกรูโดนจิ้มตายห่าล่วงเลย แล้วก็เอ้าควบคุมเหรอเจาะจะจะเจาะไม่เข้าแม่งแข็งเกินบัตรซับ <laughs> อืมงั้นเอามันไปก่อนได้เฮีย <laughs> อืมมองอะไรเราเออ Cameraman นี่ก็มองจังเลยเออ โอ้น่าสนใจครับผมนะเออ ผมก็ว่าอยู่ว่า ตอนที่ช่วย Titan Cameraman ไอตัว ปรสิตมันก็ย้อนกลับไปที่เดิมนะมันไม่ได้แก้ไขอะไรเลยป่ะ <laughs> เออ กลายเป็นว่าเหมือน เออไม่รู้ เขาช่วยยังไงเพราะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็กลับไปโดน ควบคุมเหมือนเดิมผมก็เลยงงว่าเจตนาของ Titan Clockman คืออะไร <laughs> เออ เอาเป็นว่าเรามาค่อยๆ slow ดูก็แล้วกัน มา เนี่ยครับผมนะก็จับกระชากมา ทุบหลังคออืม แล้วก็กระชาก เออไม่เข้าใจว่าย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิม มันช่วยอะไร <laughs> ผมงงกับเจตนาคือพลังย้อนเวลามันก็ค่อนข้างจะหรูดีผมนะผมแค่งงว่า ทำไมกัน หรือเสียใจภายหลังที่ท่าอาฆ่า Titan Clockman ปะ เออสงสัย เนี่ยผมนะมันกัดติดแบบเนี้ยมันเอาไม่ออกด้วย อืม ลุกขึ้นมายืนนะผมแล้วใช้พลังย้อนเวลาวืบเนี่ยอืม ปรสิตก็ย้อนกลับไป เออ หรือว่าอาจจะ พยายามจะจัดการตัวปรสิตแต่เห็นว่ามันเกาะติดแน่นมันแก้ไขอะไรไม่ได้ เออ แล้วก็อยากไม่อยากฆ่า Titan Cameraman ก็เลยย้อนเวลากลับไป คือตอนแรกไม่รู้ไงว่าปรสิตมันอาจจะไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นก็เลยพยายามหาตัวมันแต่พอเอาออกมาแล้วเห็นว่าแม่งติดมากเอาออกไม่ได้ เออก็เลยอาย้อนกลับมาเหมือนเดิมก่อนแต่แล้วแล้วเราจะแก้ไขยังไงใช่ไหมเออเราประมาณนั้นปะ นี่ครับผมนะ อุตส่าห์สู้แทบตายย้อนกลับมาเหมือนเดิมใช่แล้วก็เสียพลังด้วยเออเหมือนพลังใกล้จะหมดเต็มแก่ เฮ้ยเอ้ยอะไรล่ะเออตัวยังโดนควบคุมอยู่ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วก็เนี่ยครับผมนะ Scientist ชอบที่ Scientist นี่ไปปรับตัวเองให้กลายเป็นแม่เหล็กด้วยเพื่อต่อกรกับ Titan Clockman โดยเฉพาะผมนะเพราะหลายท่านก็บอกมาใน part ที่แล้วว่าจุดอ่อนของ Titan Clockman ก็เป็นแม่เหล็กนี่แหละเพราะว่าแม่เหล็กมัน มันทำให้นาฬิการวนไงเออ Scientist ก็เลยปรับตัวเองเป็นแม่เหล็ก แล้วก็เช่นเคยครับผมนะนี่การประดิษฐ์ของ Scientist Skibidi Toilet Titan Magnet <laughs> เออแล้วก็ตัวอานิบิบ้า เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันคาบอะไรมาวะเนี่ย นาฬิกา มันคาบนาฬิกามา ฮ่อ มันไปเอานาฬิกาของใครมา เออแล้วท่านก็บอกมาผมนะใครมีนาฬิกานี้สามารถเคลื่อนไหวในเวลาที่หยุดได้มันไปคาบของใครมาเนี่ย เออแล้วก็มาแปะไว้บนหัว Skibidi Toilet Magnet ค้างอยู่ข้างบน อืมแล้วก็จับ อ๋อ มันเอาไว้กันไอ้นี่หยุดเวลาหนีป่ะ เออเมื่อเอามันเอามาใส่มันก็ไม่ต้องกลัวโดนหยุดเวลาอะไรแบบนี้อ๋อฉลาดนะผมนะไปเอามาจากไหนวะ <laughs> แล้วก็จับกับผมนะจับเอาไว้ ไอ้อะไรเราจับทำไมต่อยแม่งสักทีมันไส้ แต่ว่าเรียบร้อยครับผมเนี่ย แต่ว่านี่ Titan Cameraman ค้อนต่อ เอาไม่ได้ค้อนต่อถือค้อนต่อมาแต่เอาจิ้ม เอาอะไรจิ้มวะเนี่ย มีดอะ ไม่อ๋อ เอาสัน สัน สันค้อน เออ เอา <laughs> ตรงปลายค้อนมาเสียบ โคตรโหดจิ้ม ชั่ว โอ้โห เข้าไปตรงกลางนาฬิการะเบิดตู้มเลยผมเนี่ย เรากำลังบ่นไม่หายว่า Titan Clockman โกงสุด แต่ว่ามันโดนโค่นจนได้ ที่ฮาคือตรงนี้ผมนะ อามีบ้า Skibidi Toilet พยายามจะเจาะเข้าไปควบคุมแต่เจาะไม่ได้กรอบแม่งหนาเกิน <laughs> เออเฮียเจาะไม่ได้ครับเฮียหันมามอง เวนไอ แต่ว่าเออถ้าเอากลับไปที่ฐานก่อนก็อาจจะมีเครื่องเจาะแรงๆครับผมเนี่ยอาจจะเจาะเข้าก็ได้ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายของฝั่ง Cameraman และก็ Clockman อีกครั้ง เออแล้วก็นี่บอกมองอะไรตบอืมดูดก้อนหินมาตบดิ้นเลยเออ โอเคผมนะผมลองมาไล่ดูคอมเมนต์เพราะอยากจะรู้ว่าทุกคนคิดยังไงกับการที่ Titan Clockman ย้อนเวลาช่วย Titan Cameraman ครับผมนะเพราะว่า skill ย้อนเวลามันจะย้อนกลับไปอย่างเดิมไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมเอาเอาปรสิตออกไปได้ผมนะเออ ก็เลยเหมือนเขาบอกด้วยว่าใช้พลังเฮือกสุดท้ายเพราะว่าพลัง ของ Titan Clockman นี่เหมือนจะหมดไปกับการใช้ย้อนเวลาเพื่อช่วย Titan Cameraman นะผมนะ เออ ก็อาจจะถือว่าเป็นฮีโร่ครับผมนะถึงเราจะล้มไปแล้วเออแต่ก็ยังใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการย้อนกลับมาเหมือนเดิมเพราะอาจจะไม่อยากพัง Titan Cameraman อะไรแบบนี้ อยากจะช่วย อืมก็เลยใช้พลังย้อนเวลาผมนะ แต่ก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปด้วยว่าตอนแรกคิดว่าปรสิตจะดึงออกได้ <laughs> ก็เลยลองค้นดูก่อนค้นเสร็จเออแล้วค่อยช่วยแต่ว่าเนื่องจากว่ามันติดแงก ดึงออกไม่ได้แม่งติดหนักเกิน ก็เลยกลายเป็นว่าช่วยไม่ได้ยังต้องย้อนกลับมาแบบเดิมก็ทำให้การต่อสู้ที่ผ่านมาสูญเปล่าแล้วจากนั้นก็โดนลุมโดยพวก Scientist แม่เหล็กแล้วก็ Skibidi แม่เหล็กครับผมนะเออ ก็น่าสนใจ แต่ว่าก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีละมั้ง <laughs> เพราะว่าอย่างที่ผมบ่นใช่ไหมว่าการปรากฏตัว Titan Clockman ตัวที่แลดูโกงที่สุดในบรรดาทุกซีรีส์แต่ตอนนี้ก็ได้เห็นแล้วผมนะว่า Titan Clockman ไม่ได้เป็นอมตะเสมอไป ยังโดนโค่นได้เมื่อพลังหมดหรืออะไรผมนะแล้วก็ Scientist นี่ก็ยังคงประดิษฐ์ Skibidi และก็ประดิษฐ์ตัวเองให้สามารถจัดการกับ Titan Clockman ได้อยู่บ้างดังนั้น Titan Clockman ไม่ได้ โอ พี ไม่ได้อมตะครับผมนะมีสิทธิ์ร่วงและตอนนี้ตัวละครที่โกงที่สุดในซีรีส์ก็โดนพาตัวน่าจะพาตัวกลับไปที่ฐานของ Scientist Skibidi เออ ซึ่งเป็นข้อดีของการที่มีเกราะโกงครับผมนะปรสิตเจาะไม่เข้า <laughs> พยายามเจาะไปควบคุมเจาะไม่ได้ แต่ว่าก็น่าสนใจในเรื่องจะไปทางไหนครับผมนะ ตอนที่ผม reaction อยู่นี้ตอนที่เจ็ดก็มาแล้วนะ เออ จริงๆ ซีรีส์นี้อัปเดตค่อนข้างจะไวเหมือนกัน เราได้ดูต่อเลยครับผมนะ เออ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าฝั่ง Skibidi ควบคุม Titan Clockman ได้เหมือนที่ทำกับ Titan Cameraman แล้วคนอื่นมันจะสู้ยังไงวะ <laughs> กลายเป็นฝั่ง Skibidi Toilet นี่น่าจะโกงสุดในซีรีส์ผมนะ คงไม่มีใครสู้ได้แล้วมั้ง <laughs> แต่ก็ต้องมาดูกัน เพราะว่ายังมีตัวละคร Clockman ตัวอื่นที่มีความสามารถเวลาอย่างอื่นอยู่ เออเราเห็นอันนี้ก็เห็นย้อนเวลาเต็มๆผมนะ เห็นหยุดเวลาเห็น slow time เออ clock up คาบุโตะอาจจะมีอย่างอื่น รออยู่อีกก็ได้ คอยติดตามชมก็แล้วกัน แต่ก็โอเคผมนะคือการ reaction Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่หก part สองครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับงานของใครอยากดูผม reaction ซีรีส์ต่อไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะ ตอนต่อไปนี่ผมก็น่าจะมาตามทันแล้วผมนะ ตอนแรกว่าจะทันตอนที่หก แต่ว่าตอนที่เจ็ดมาไวเกิน เออ ครั้งต่อไปน่าเป็นตอนสุดท้ายของปัจจุบันค่อยว่ากันคราวนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye ใหม่ Good night พิว